ถ้าพูดถึงความรักที่แย่ที่สุดเหรอคะ เราเข้าไปเป็นมือที่สามโดยที่เราไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ เกิดวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ทำอาชีพแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะได้แต่งงานค่ะ เรื่องแต่งงานเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนและตัวแบมเองก็ฝันอยู่แล้ว คิดมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ เคยคิดว่าตัวแบมเองหมดหวังเรื่องความรักแล้วจะ เรียกว่า <laughs> พูดแล้วจะร้องไห้ ไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ที่มาของเบอร์มงคลเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าแบมดูไลฟ์สดพี่ที่เขาเป็นแม่ค้าออนไลน์เหมือนกันค่ะพี่เขาบอกว่าอยากได้เบอร์มงคลเนี่ยให้ติดต่อไปทาง dtac ได้เลยแบมเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วแบมรีบติดต่อทาง dtac บอกวันเดือนปีเกิดหลังจากนั้น dtac ก็จัดเบอร์มงคลที่เหมาะกับตัวแบมมาให้เลยค่ะไม่มีค่าดูอะไรทั้งนั้นเลยค่ะแบมระบุว่าขอขายของดีขอความรักดีคือขอให้ครอบคลุมทุกด้าน ก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์ก็คบกันมาได้ครึ่งปี ก็คือเราก็มีความคิดว่าโอเคเราก็คบกันไปเรื่อยๆไม่หวือหวาอย่างเงี้ยค่ะพอได้เปลี่ยนเบอร์แล้วอะค่ะความสัมพันธ์มันชัดเจนและมั่นคงมากกว่าเดิมค่ะพี่เขาดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยเป็นที่มาของการตัดสินใจว่าผู้ชายคนนี้แหละที่เราอยากจะแต่งงานด้วย ตัวแบมเองแบมรู้สึกและแบมก็เชื่อ ว่าการเปลี่ยนเบอร์ค่ะมันเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆ
นี่แหละครับเบอร์มงคลเฉพาะคุณแบมนะครับเบอร์มงคลจริงต้องตรงกับดวงวันเกิดนะครับอย่างคุณแบมเนี่ยนะครับเกิดวันที่ 17 ตุลาคมนะครับซึ่งอยู่ในช่วงของราศีกันนะครับราศีกันจะต้องมีเลข 2 เลข 6 และก็เลข 4 นะครับในเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักเนี่ยให้สุขสมหวังนะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยให้มีความสำเร็จและก็ความราบรื่นที่ดีตามมาครับมาเลือกเบอร์มงคลเฉพาะคุณเลยที่เว็บไซต์และ dtac ทุกสาขาผมเลือกให้เองทุกเบอร์
นี่แหละค่ะเบอร์มงคลเฉพาะคุณของแบมแล้วเบอร์มงคลเฉพาะคุณล่ะคะเบอร์อะไร